สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะวันนี้สิบกว่าองศานิดๆเอง โตโต้กำลังจะพาทุกคนไปเก็บเกาลัดกันจ้า ป่าหลังบ้านนี้เองนะคะ เดินไปเรื่อยๆจ้า ตามทางสายต้นไม้นี้ไปเลยนะคะ อากาศไม่ค่อยดีหรอกค่ะ ฝนตกยุบยิบยุบยิบนะคะ เมื่อเช้าเดินมาดูหล่นเยอะมาก เดี๋ยวจะหาเก็บนิดนึงค่ะ เต็มพื้นเลยนะคะ เมื่อวานน่ะพายุเข้าก็ว่าได้ค่ะ ร่วงเยอะมากค่ะ มีทั้งหมดสิบกว่าต้นได้นะคะดูสิ มีคนเข้ามาหาเก็บเหมือนกัน ฮัลโหล เราก็จะหาเก็บเหมือนกันค่ะได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ ปีที่แล้วมันไม่หล่นไวขนาดนี้แต่เมื่อวานพายุเข้าค่ะ ไม่รู้ลูกแก่บ้างหรือยังก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้อ่อนหรือแก่นะคะทุกคน ใส่รองเท้าแล้วค่ะ ส่วนมาก ใช้เท้าต่ำมันเข้าไปค่ะ เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ วันนี้โตโต้ ไปธุระข้างนอกมาพอดีค่ะ นี่ค่ะ มันออกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เลือกเอาเฉพาะเม็ดใหญ่ๆมันค่ะ ลูกหนึ่งก็จะได้เม็ดสองเม็ดนี่แหละค่ะ เราเลือกเอาเฉพาะเม็ดใหญ่ๆมันนะคะ โตโต้ไม่ได้ใส่ถุงมือมาค่ะ นี่แหละค่ะวิธีเก็บใช้เท้าต่ำมันนี่แหละค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ ตรงนี้อยู่สวนหลังบ้านโตโต้เองนะครับ ปกติโตโต้ก็มาเก็บ สองสาม ปีติดต่อกันก็ว่าได้นะคะ แต่ปีนี้ก็ถือว่าหล่นเร็วค่ะ ฝรั่งไอ้หรือว่าแขกก็ไม่รู้ค่ะมาคุยด้วยเขาบอกว่าหล่นเยอะมากค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้พายุลมแรงมากนะคะก็เลยหล่นเร็วลูกอ่อนก็มีเหมือนกันแต่เราก็จะเลือกหาดูลูกแก่ค่ะ พาทุกคนชมตามทางนิดหนึ่งนะคะ ผู้คนก็พาหมามาเดินมาเลาะเรื่อยละค่ะตามแถวนี้นะคะ พวกฝรั่งเขาก็ไม่เก็บหรอกค่ะแต่ละปีก็จะมีโตโต้แล้วก็พวกสาวจีนสาวแขกก็จะมาสี่ห้าคนเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เขายังไม่รู้ว่ามันหล่นเยอะขนาดนี้ค่ะ เราก็เลยได้ถือโอกาสเก็บนิดนึงก่อนนะคะแต่พาทุกคนเลาะวนไปนู่นค่ะเขากลับไปแล้วค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งหรือว่าแขกก็ไม่รู้นะคะ ไปไปมาๆก็ถือว่าเก็บได้เยอะอยู่นะคะโตโต้มาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะล้างนะคะทุกคนค่ะ เยอะขนาดนี้พ่อใหญ่บอกว่าเธอจะกินกับใครฉันไม่กินกับเธอนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะอาจจะให้เพื่อนมาเอาหรือว่าเรียก คนไหนมาเอาไปกินช่วยนะคะ เราเก็บเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เริ่มหนาวแล้วค่ะฝนยุบยิบยุบยิบนะคะบ๊ายบายค่ะ